ถึงแล้วถึงแล้วคุณสาลาย เดี๋ยวเราแวะกินข้าวที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ โอ้ย สวยมากสวยมาก ไปเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนล้างหน้าล้างตา อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรนะฮะ ทริปนี้เป็นโรดทริปนะครับ คือปลายทางของเราภูปักหมุดไว้ที่ภูเก็ต เป็นแหลมพรหมเทพ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนนะมา หมุดแรกที่จังหวัดพังงา เหลืออีกประมาณ เท่าไหร่วะ สี่ร้อย เอ้ย สองร้อยกว่าโล ใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อน ที่แรก สองร้อยแปดสิบสี่กิโล เดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้เราจะไปนอนที่อ่าวโตหลีกัน ก็เดี๋ยวจะรีบไป แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูอีกทีนะ เรียบร้อยดี ข้าวไม่สุก เคี้ยวนี่กรึบกรึบเลยกรึบกรึบเลย โอเคครับไป พร้อมแล้ว เดี๋ยว เดินทางต่อเลย โอ้ ก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูลานกางเต็นท์กัน ตรงไหนว่างเดี๋ยว เสียบเลย เอาเต็นท์มาเอง ไม่ได้ ไม่ได้เช่า เดี๋ยวไปดูนะฮะ ลมร้อนอยู่
อ๋อ
ร้อนมากด้วย
โอเคเดี๋ยวเรากางเต็นท์ครับได้ที่กลางแล้ว
ชมวิวที่สุดใช่
สวัสดีอ่าวโต๊ะหลีนะครับ จุดชมวิวเสม็ดนางชี เดี๋ยวผมพาไปดู พอดีผมมาติดต่อเรื่องกางเต็นท์ไปแล้วอยู่ข้างล่างฮะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ เรา กางตรงนี้ข้างหลังต้นไม้นะเห็นปะ ข้างหลังต้นไม้นะ เอา หน้าเต็นท์นั้นเลย
ก็ สวัสดีนะฮะเช้าวันที่หกที่ อ่าวโตหลีจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับ ก็บรรยากาศรวมๆตอนนี้หกโมงเจ็ดโมงนะฮะ มีคนมารอดูพระอาทิตย์ขึ้น ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเดินทาง ไปดูอาทิตย์ตกที่ภูเก็ต โอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศ เรื่อยๆระหว่าง ระหว่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเดินทางเลยไปครับ ก็นะฮะก่อนก่อนไปภูเก็ตเดี๋ยวขอแวะวัดก่อน ทางเข้าวัดสุวรรณคูหา
โอ้คนเยอะนะเนี่ย โบราณสถานถ้ำสุวรรณคูหาเปิดแปดโมงถึงสิบเจ็ดโมง โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเข้าไปแล้วกัน ผมอันนี้ผมตามรอยพี่บอลมานะพี่บอลพาเที่ยว เห็นบอกว่า มีพระนอนที่อยู่ในถ้ำ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าที่นี่ลิงเยอะมาก ลิง นู่นผมก็เลยไป นู่นไปจอดรถอยู่นู่น เพราะว่าไม่เห็นมันเดินทางโน้นนะ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงภูเก็ตกัน ไปแหลมพรหมเทพดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็เดี๋ยวยิงยาวกลับกรุงเทพเลย วัดสวยนะ นกเยอะไปนิดนึง นู่นๆทางเข้าเดี๋ยวเราเข้านู่นกัน แอดมิน แอดมิชชั่น อ๋อคนไทยฟรี อ๋อคนไทยฟรี อ๋อ นี่นะวัดสุวรรณคูหา จังหวัดจังหวัดอันนี้ตรงนี้พังงาใช่ไหมครับ ตรงนี้จังหวัดพังงาใช่ไหมครับ อ๋อ วัด มาจากกรุงเทพเลยครับ <laughs> สวยสวยสวย
พอกันทั้งคู่
นู่นนะครับป้ายกรุณาอย่าขีดเขียนผนังนะครับ แต่ก็ยังมีคนมือบอลอยู่ ที่นี่นะครับ ชาวต่างชาติจะเสียค่าเข้า ยี่สิบ บาท แล้วก็คนไทยเข้าฟรีนะครับ แต่ที่เห็นมาที่ผมตั้งแต่ผมเข้ามาตั้งแต่ แปดโมงนะ ผมเห็นแต่ ชาวต่างชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือพระ แล้วก็ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่ นะฮะ ก็ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปภูเก็ตกันต่อ ส่วนใหญ่จะเป็นทัวร์นะฮะ เท่า เท่า เท่าที่ผมดูนะ จะเป็นทัวร์ของชาวต่างชาติ คนไทยไม่มีเลยอ่ะ คนไทยมีแม่ค้า พ่อค้า เจ้าหน้าที่ พระ แล้วก็ผมนะตอนเนี้ย ข้างในสวยมากทุกคน โอเคครับ โอเคอีกแล้วครับ เราจะไปภูเก็ตกันรอบที่แปดร้อยห้าสิบห้า เรายังไม่ถึงภูเก็ตเลย ก็ครับผมก่อนเราจะเข้าจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานสารสินนะครับ สะพานนี้เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพังงากับจังหวัดภูเก็ตนะฮะ สะพานนี้ยังมีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับเรื่องของความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่รักกันมากนะฮะ ก็ย้อนกลับไปนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ได้มีคนแจ้งเหตุว่ามีคนกอดกันอยู่บนสะพาน แล้วก็โดดลงน้ำไปตำรวจก็พยายามค้นหาอยู่ฮะ สองวันผ่านไปมีชาวประมงได้เจอครับ ชาวประมงเล่าว่าตอนที่เจอศพนะครับ ศพยังกอดกันอยู่ แล้วก็มีผ้าขาวม้าผูกไว้ เหตุที่เขาโดดน้ำนะฮะ ก็เป็นเพราะว่าคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้เขารักกันมาก ฐานะก็แตกต่างกันมากเช่นกัน ผู้ชายจนผู้หญิงรวยอะไรมาเนี่ยฮะ แล้วครอบครัวเขาก็กีดกันไปสรุปแล้วทั้งสองก็มาจบปิดฉากความรักกันที่สะพานนี้ ความรักที่ต้องห้ามนะฮะ มักพบจุดจบด้วยความสูญเสียเสมอนะครับ ก็ฝากดูแลคนรักดีๆนะฮะ ทุกคน ไปเดินทางกันต่อครับ ภูเก็ตภูเก็ตเราถึงภูเก็ตแล้ว เราเข้าด่านตรวจ แม่ตำรวจ เข้าภูเก็ตเรียบร้อยครับผม <laughs>
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ทริปภูเก็ต เดี๋ยวจะไปดูตรงเอ่อจุดชมวิวกังหันลมอะไรก่อนนะ คนน้อยผมจะฆ่าตัวตาย
A few moments later.
ก็ ตอนนี้อยู่แหลมพรหมเทพนะฮะ เมื่อกลางวันเราไปจุดชมวิวกังหันลมมา ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปตรงนู้น นู่น ที่เขาบอกเป็นแหลมพรหมเทพจริงๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน ตอนแรกเราไปฝั่งนู้นมาครับ ฝั่งนู้นแหละ เออ เดี๋ยวจะเดินไปนู่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงสี่ห้านาที แล้วก็เดี๋ยวจะปักหลักตรงนั้นเลย ดูพระอาทิตย์ตกตรงนั้น แล้วเดี๋ยวขึ้นมาแล้วยิงยาวกรุงเทพ โอเค เนี่ยทางเดินที่ไป เขตอันตรายระวังลื่น ทางลง อันตรายนะน้อง ดูท่าดีนะน้องนะ อ่ะบอกแล้วอันตราย
Мой сладкий, идем, идем, конечно.
สุดยอด ลงมาแล้ว ที่เหลือไปทางโน้น เราจะลงสู่ แหลมพรหมเทพ กันณบัดนี้ปะ มา ครึ่งทางแล้ว เอ้า <laughs> ลิ้นห้อยเชียว นี่ในสุดเราก็ลงมาถึงนะครับ ก็ ตอนแรกเราอยู่ฝั่งนู้นเลยฝั่งข้ามนี้ไปอีกนะ อยู่ฝั่งนู้นเลย แล้วก็มานี่ เดี๋ยวเราจะไป นั่งอยู่นั่นนะจนกว่าพระอาทิตย์ตกแล้วเราก็ขึ้นขึ้นแบบมืดๆนั่นแหละ อืม อืม นั่นคือจุดมุ่งหมายของเราอีกนิดเดียว ยี่สิบ เมตร สุดทางอยู่นู่น นั่นคือด้านบนของแหลมพรหมเทพ เดินมาเรื่อยเมื่อกี้มีหมุดของกรมเจ้าท่าอยู่นั้น เป็นหมุดของ แหลมพรหมเทพโดยตรง โอเคเดี๋ยวไปสำรวจอีกนิดก่อน สวยงาม สวยงามที่สุด สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นหกโมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ แหลมแท่นโอ้ย แหลมพรหมเทพนะฮะ แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นช่วงที่เก็บ เก็บแสงเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็คนกำลัง ทยอยกลับ ตอนแรกนั่งกันเต็มเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะ นี่คือจุด ลานกว้างที่สุดของแหลมนะฮะ นู่นเราต้องขึ้นไปข้างบนนู่น คนอยู่เต็มเลย ตรงต้นตาลเยอะ ตาลหรือปาล์มวะ บรรยากาศเย็นๆนะฮะไป เรากลับกัน ออกจากนี้หกโมงครึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ยิงยาว ยิงยาวเข้ากรุงเทพเลย ก็ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่นะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้ ขับเรื่อยๆ อาจจะได้เบรกบ้างอะไรบ้าง ถึงยอดแล้ว แต่คนยังไม่ไม่ไปไหนนะ ยังเยอะอยู่ ไม่รู้ทางไหนดี คนเยอะมาก เห็นทางนู้นขึ้นมา เข้ามาดิ
กดไม่ยั้ง
คนเยอะมาก <laughs> มากถึงมากที่สุด โอเค ลาก่อนนะจ๊ะภูเก็ต ไว้มีโอกาสก็จะมาหาใหม่ บ๊ายบาย